ครับสวัสดีครับผมพ่อน้องอิมนะครับ
อ้าว ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นข้างหลังอยู่นั้นไม่ใช่ฝาแฝดนะครับผมเป็นน้องชายครับ ห่างกัน3 ปี ชื่ออนันต์ครับผม <laughs> ครับ วันนี้ กิจกรรม ของเราก็ มา ตัดหญ้าคะนาครับผม เดี๋ยวพ่อน้องอิมจะพาชมบรรยากาศ ทุ่งนานะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับผม ครับ บรรยากาศ ทุ่งนายามสายๆนะฮะ พอดีพ่อน้องอิมตัดไปแล้ว หลายคันฮะ ก็เลยอยาก ทำคลิปให้พี่ๆน้องๆ ได้ชมบรรยากาศ ครับนี่ก็เป็นคันนาที่เรา ตัดมาแล้ว อยู่ช่วงหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวพ่อน้องอิมพาเดินดูรอบๆครับ ครับบรรยากาศ เมื่อคืน เมื่อวานช่วงเย็นๆแล้วก็เมื่อคืนนะฮะ ฝนได้โปรยปลายลงมาให้ชุ่มฉ่ำ พอ ให้ ต้นพืช ได้เขียวบ้างครับ ทุ่งนาแปลงนี้ ที่เคยทำคลิปไว้ครั้งก่อนนะครับเป็นข้าวหอมพวง ครับ พอตัดแล้วดูสวยงามมากเลยครับผม ที่เห็นเขา อยู่โน้นเป็นเขา พนมทองครับ ก็ ยัง ตัดหญ้า ยังไม่ครึ่งแปลงเลยครับ เดี๋ยวถ่ายคลิป บางส่วน ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมก่อนครับ เห็นไหมครับพอตัดแล้ว สวยงามครับ แปลงนี้ข้าวก็สวยครับผม มีหญ้าบ้างปะปาย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ดูเปอร์เซ็นต์ข้าวแล้ว พอใจครับ นี่ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างนะฮะ ของลูกเกษตร คือ ปลูกข้าว ไว้กินเอง พอมีมากพอก็นำไปขายนะครับ ก็ เป็น วัฏจักร มาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยครับผม แต่พ่อน้องอิมก็ภูมิใจครับได้เป็นลูกชาวนาชาวสวน ก็ในยุค โควิดแบบนี้ เข้านาเข้าสวนเข้าไร่ เห็นเขียวๆผมว่าก็ ดีนะครับผมไม่วุ่นวายเหมือนในเมือง ปลอดโรค บรรยากาศรอบๆทุ่งนา แวดล้อมด้วยภูเขานะฮะ ครับ ส่วน นี่ฮะที่เราจะ มาตัดหญ้าแปลงนี้ต่อนะครับ ส่วนคันนาอันนี้ พ่อน้องอิมได้ตัดไปแล้วบางส่วนนะครับ พอมองมุมนี้สวยงามไหมครับผม ครับ เมื่อก่อนพ่อน้องอิมก็เคยทำงานโรงงานนะครับ อยู่แถวแถว ชลบุรีครับผม ชลบุรีระยองนู่นแหละครับ แต่ก็ ช่วงเจอพิษเศรษฐกิจ เริ่มปลดพนักงาน ก็ได้ถือว่ามีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ อยู่กับ ท้องทุ่งนาเขียวๆที่ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา ได้สร้างไว้นะครับ ครับส่วน นาข้าวแปลงนี้ จะมีทั้งนาข้าวแล้วก็ สวนมะม่วงแต่เป็นสวนมะม่วงของ ญาติๆกันนะครับ เหมือนไรนาสวนผสมเลยใช่ไหมฮะ ครับ ครับ สังคม ชนบทกับสังคม ในเมืองก็ต่างกันนะครับผม เพราะว่าชนบทก็ อยู่แบบเรียบง่าย ในความเรียบง่ายก็ จะ แฝงไปด้วยความลำบาก แต่ผมว่าลำบากกาย ดีกว่าลำบากใจครับผม เหมือนกับสุภาษิตเขาว่าครับที่อยู่ได้ ครับใจอยู่ยากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พ่อน้องอิม ได้ ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ